สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับคัดเฉพาะคุณวันใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งไว้แล้วครับ มี สาม อี พี นะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ คัดไว้ อี พี ละสองคู่ และ อี พี สาม นี่ตบท้ายด้วยศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสองคู่ ไฟบวกกับดอร์ทมุนด์แล้วก็โคโลนกับฮอฟเฟนไฮม์ นะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป ไฟบวกกับดอร์ทมุนด์แข่งขันกันตอนสองทุ่มครึ่ง ดอร์ทมุนด์ต่อปอป่านะทีมเยือนบุกมาต่อ สองทีมนี้อยู่กลางตารางครับเจอกัน ไฟบวกอยู่อันดับที่แปดดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่เก้า สองทีมนี้ลงเล่นไปแล้ว ทีมละสามเกม นะทีมละสามเกมด้วยกัน ไฟบวกลงเล่นไปแล้วสามเกม ปรากฏว่าชนะสองแพ้หนึ่งมีอยู่หกคะแนน อยู่อันดับที่แปดดอร์ทมุนด์ลงเล่นไปแล้วสามเกมลีก ชนะ หนึ่งเสมอสอง มีอยู่ห้าคะแนนอยู่อันดับที่เก้า นะนี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างไฟบวกกับดอร์ทมุนด์นะ ก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์ก็แน่นอนครับชื่อชั้นทีมดีกว่าออกไปเยือนก็บุกไปต่อราคาก็สมเหตุสมผล แต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะปอปาเอง ก็คงจะเกรงใจความเป็นเจ้าบ้านของไฟบวกอยู่ไม่น้อยแหละ อย่างไรก็ตามครับในส่วนของสองพูลโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย เชื่อใจฝ่ายบวกปรับราคาลดลง หมดเลยในช่องเจ้าบ้านฝ่ายบวก และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ เช่นเดียวกันในช่องดอร์ทมุนด์ทีมเยือนก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยครับห้าราย เรียกว่าผูนี่ปรับสุดทางทั้งสามช่องเลือกฝ่ายบวกชัดเจน แฮนดิแคปปอปาของดอร์ทมุนด์บุกไปต่อนอกบ้าน ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลรอง พร้อมปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรองนะห้ารายปรับราคาหมดเลยครบถ้วนเลย แล้วบอลต่อดอร์ทมุนด์ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน เพราะฉะนั้นมันเห็นได้ชัดว่าพูนี้แฮนดิแคปนี้จากเจ้าทั้งห้าราย เชื่อใจบอลรองฝ่ายบวกครับ ส่วนรองฝ่ายบวกครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่หนึ่งใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้นะศึกบุนเดสรองฝ่ายบวกครับตัวแรก ตัวที่สองครับเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปโคโลนกับฮอฟเฟนไฮ แข่งขันกันตอนสองทุ่มครึ่งเหมือนกันเลยครับคู่นี้เจ้าบ้านโคโลนต่อที่ปอปา โคโลนกับฮอฟเฟนไฮโคโลนปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบสี่ของตาราง ลงเล่นไปแล้วสามเกมลีกยังชนะใครไม่เป็น เสมอหนึ่งแพ้สองมีอยู่หนึ่งคะแนน นะก็กลุ่มโซนท้ายเลยแหละ สำหรับเจ้าแพ้บ้านโคโลน ส่วนฮอฟเฟนไฮ ลงเล่นไปแล้วสามเกม ปรากฏว่าชนะสองแพ้หนึ่งครับมีอยู่หกคะแนน มีอยู่หกคะแนนอยู่อันดับที่หกของตาราง นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างโคโลนกับฮอฟเฟนไฮม์ก่อนมาเจอกันเกมนี้ อย่างไรก็ตามครับสองพูด้วยแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้ารายค่อนข้าง เลือกข้างชัดเจนอีกการอีกเหมือนกันอีกคู่หนึ่งแหละจงต้องจัดมา วันนี้เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนปรับราคาลดลงครบถ้วนเลย นะเห็นเหมือนกันห้าราย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง ช่องหน้าบ้านเพิ่มขึ้นสามลดลงสอง เพราะฉะนั้นมันเห็นได้ชัดว่า ราคาพูอยู่กับทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์นะ แฮนดิแคปเป็นราคาเจ้าบ้านโคโลนต่อที่ปอปา เลทนี้ มอนต่อโคโลนเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดห้ารายครบถ้วน ไม่กลัวบอลต่อแต่กลัวบอลรองเพราะปรับราคาลดลงหมดเลยในช่อง ทีมเยือนบอลรองฮอฟเฟนไฮม์นะปรับราคาลดลงครบถ้วนเลย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เลือกอยู่กับบอลรองฮอฟเฟนไฮม์ครับ สวนรองสิครับรออะไรครับรองฮอฟเฟนไฮม์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สองครับ ใน อี พี สามศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ เพราะฉะนั้น อี พี สาม สองคู่ในศึกบุนเดส จำง่ายๆ สวนรองมันทั้งคู่ สวนรองไฟหมวกที่ดอร์ทมุนด์บุกมาต่อ ส่วนรองฮอฟเฟนไฮม์ที่จะบ้านโคโลนต่อ ลองทั้งคู่เป็นตัวสิบดาว ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งและ อี พี สอง ศึกพรีเมียร์ลีก รบกวนติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากสวัสดี